โตเกียวผุดโปรเจคใหม่ โตเกียวลำซิ่ง โตเกียววาไรตี้ โตเกียวนครศิลป์ เอาใจเจ้าภาพที่ต้องการว่าจ้าง ตอบสนองเจ้าภาพไม่มีลำเรื่อง ถึงตีหนึ่งตีสองหลังจากได้โพสต์ออกไป เจ้าภาพเริ่มทยอยโทรมาแล้วปังมากค่ะพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มกสิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของเพจสบายดีทูเดย์ด้วยค่ะเด้อ เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เพจสบายดีทูเดย์ค่ะ ได้โพสต์บอกว่า ตามนี่เด้อ เจ้าภาพเริ่มทยอยโทรมาแล้ว ปังปังแล้วรูปอีโมจิหัวใจค่ะ พร้อมกับแนบคลิปวิดีโอบอกว่า โตเกียวผุดโปรเจกต์ใหม่ แฮชแท็ก โตเกียวลำซิ่ง แฮชแท็ก โตเกียววาไรตี้ แฮชแท็ก โตเกียวนครศิลป์ เอาใจเจ้าภาพที่ต้องการว่าจ้าง ตอบสนองเจ้าภาพ ไม่มีลำเรื่อง ถึงตีหนึ่ง ถึงตีสอง หลังจากได้โพสต์ออกไปแล้ว เจ้าภาพเริ่มทยอยโทรเข้ามาแบบปังๆแบบรัวๆเลยค่ะทุกคน พร้อมกับมีคลิปนะคะ มาให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันค่ะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะทุกคน
เพิ่นสิเฮ็ดแบบหลายรูปแบบค่ายโตเกียวก็จะทำหลายรูปแบบบ่สิเป็นลำซิ่งบ่สิเป็นคอนเสิร์ตอินดี้วาไรตี้ตอนนี้เพิ่นก็สิมีเป็นเป็นคอนเสิร์ตอินดี้วาไรตี้อยู่ไปตามผับไปตามงานไปตามลานเบียร์แต่ว่าเพิ่นก็สิมีรูปแบบใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาบ่สิเป็นโตเกียวลำซิ่งก็จะเป็นลำซิ่งแสดงจนว่าฮอดตีหนึ่งตีสองก็จะเป็นโปรเจกต์ลำซิ่งแล้วก็เป็นโปรเจกต์ของหมอลำวาไรตี้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นหมอลำวาไรตี้จะไม่มีลำเรื่องแต่ว่าสิมีโชว์มีตลกไปจบลำเรื่องคือสมัยแต่ก่อนนี่ก็จะเหมือนกับวงดนตรีวงดนตรีภาคกลางที่บ่มีลำเรื่องคอนเสิร์ตจบมันจะเป็นเพื่อนพรมแดนสายันสัญญาหรือว่าหลายๆคนที่เป็นหรือว่าอีสานก็มีเด้สมัยแต่ก่อนสิบ่มีลำเรื่องก็จะเป็นคอนเสิร์ตหมอลำพอจบหมอลำแล้วประมาณตีหนึ่งตีสองก็คือจบแล้วจะไม่มีลำเรื่องเป็นคอนเสิร์ตตามพื้นที่หมายถึงว่าบางพื้นที่ขออนุญาตได้ประมาณตีหนึ่งตีสองก็จบเลยพี่น้องบ่มีลำเรื่องคืออาจจะเป็นการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองให้กับเจ้าภาพที่ที่มีพื้นที่ทำการแสดงแต่ว่าบ่สอดแจ้งจบประมาณตีหนึ่งตีสองก็ต้องเลิกไปจังซี่นะเพิ่นก็เลยเฮ็ดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเป็น โตเกียวนครศิลป์ อาจจะเป็นไปปิดวิกหมองหันหมองนิกหรือว่าให้กับโบรกเกอร์ที่ไปขายงานไปลงตามตามวิกต่างๆที่บริเวณสอดแจ้งไปจบตีหนึ่งตีสองหรือว่าตีสามอันนี้เอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยมีไอเดียคือข่อยเป็นคนเสนอเพื่อนว่าลองเฮ็ดโปรเจกต์นี้ลองเมืองบอคล้ายๆว่าเป็นโตเกียวนครศิลป์เป็นรูปแบบของค่ายโตเกียวมีศิลปินทุกอย่างแต่คำคล้ายๆกับหมอลำเป็น feel หมอลำแต่ไม่มีลำเรื่องนะสินะ สำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่ว่าจ้างไปแล้วให้ไปจบประมาณตีหนึ่งตีสองสินะ มันก็เหมาะมากเลยนะที่ไม่มีลำเรื่องเลยพอจบประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองปั๊บโชว์จบเล่นตลกจบก็ ก็เตยล้าประมาณตีสอง เพื่อนอาจจะโชว์หลายอีหยังหลายเข้าไปอาจจะตลกเป็นสองช่วงอาจจะมีทั้งวาไรตี้มีทั้งอินดี้มีทั้งหมอลำผสมปนเปมีทั้งโชว์วัฒนธรรมเขาว่าจังสี่ มันก็เลยจะไปจบประมาณตีสองก็คือเล่นห้าชั่วโมง เขาว่าเออดีได้โปรโปรเจกต์นี้ที่เขาลองเสนอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแล้วก็ว่าโอเค เพราะว่าเขาเจ้าเคยเฮ็ดหมอลำซิ่งแพรวพราวมาก่อนเนาะ น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ที่น่าสนใจพอตะโพดลงปั๊บเจ้าภาพโทรมาแบบหลายเจ้าภาพโทรมาเยอะมากเลยแม้ทั้งโบรกเกอร์โทรมาสนใจกับโปรเจกต์นี้กับรูปแบบนี้ก็คือหมอลำวาไรตี้หมอลำอินดี้หมอลำเนี่ยหมอลำวาไรตี้เนี่ยคือหลากหลายอ่ะ แต่ไม่มีลำเรื่อง เออสิเป็นแบบไหนก็ต้องรอติดตามมึงว่ารูปแบบของหมอลำวาไรตี้ที่ไม่มีลำเรื่องเลยก็คือโตเกียวนครศิลป์นี่แหละ พอยลี่นี่
ค่ะทุกคนเราก็ดูคลิปจบลงไปแล้วเนาะที่เพิ่นเว้าสู่ฟังล่ะค่ะเนาะว่าโตเกียวมิวสิกนี่เพิ่นสิผุดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมามีอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะไหนจะเป็นโตเกียวลำซิ่งไหนจะเป็นโตเกียววาไรตี้โตเกียวนครศิลป์แต่ว่าบ่มีลำเรื่องต่อก่อนเด้อพี่น้องอยากให้สอดแจ้งก็สอดแจ้งอยากให้ฮอดตีหนึ่งตีสองเพิ่นก็ฮอดได้เนาะค่ะเนาะอยู่ที่ผู้ว่าจ้างนะคะและเจ้าของค่ายโตเกียวมิวสิกพยาบาลฟินแลนด์สิตกลงกันนะคะพี่น้อง ค่ะหลังจากที่โพสต์นะคะคลิปนี้ลงแล้วชาวเน็ตและ เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์กันรัวๆเช่นเดิมค่ะ คอมเมนต์แรกค่ะเพื่อนบอกว่า ใครคิดลอกการบ้านหัวจะปวดเด้อแล้วก็อีโมจิหัวเราะนะคะ บิ๊กเขาเป็นคนเก่งจริงสมกับเป็นผู้บริหารที่มองการไกลและเอาผลงานมาปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบยอมรับว่าเก่งจริงๆคอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า เลิศเลิศค่ะดักทุกประตูมีทุกแนวให้เลือกจ้าง สุดปังเลยแม่หันกับเฮียน้อยเขาซัพพอร์ต รีบรับบอสบิ๊กอย่างดีอีโมจิรูปหัวใจสี่ดวงนะคะ สุดยอดเลยค่ะ มีหลากหลายให้เจ้าภาพเลือกปังๆค่ะ รอสนับสนุนเลย โตเกียวนครศิลป์ปังๆนะคะ ติดตามทุกที่ทุกทางค่ะ มีหลากหลายให้เลือกรอชมขอให้ปังๆนะคะ ติดตามทุกคนจ้า สุดยอดปังๆ มีหลากหลายให้เจ้าภาพเลือก เก็บทุกเม็ดนี่แหละของจริงนะคะ ไอเดียเจ๋งมากค่ะ สุดปังเลยค่ะ แม่ยายหันต้องตามบอสบิ๊กให้ทันนะจ๊ะ แล้วก็รูปอีโมจิหัวเราะนะจ๊ะ ประมาณว่าแซวแม่หันเนาะทุกคน โดยรวมแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะมาคอมเมนต์ในแนวทางเดียวกัน คือสุดยอดมาก เก่งมาก ขอให้ปังๆนะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ปังมากเลยค่ะทุกคน คิวเดือนนี้นะคะ คิวงานเดือนกันยาเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นคิวทองเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะล่าสุดนะคะ ไปงานประเพณีแข่งเรือนะคะ ที่นาแกนครพนมมานะคะทุกคน แล้ววันนี้วันที่สิบ ก็จะซ้อมกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็วันที่สิบเอ็ด ซ้อมกลุ่มปิดนะคะทุกคน แล้ววันที่สิบสองก็พัก วันที่สิบสามก็จะเป็นรถแห่โตเกียวมิวสิกที่ ตลาดวังยาวมหาสารคามนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันถึงขอบหน้ารถแห่เลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะโปรเจกต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กนะคะ มีให้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเน็ตเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน นี่แหละค่ะ อุ้มก็มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันนะคะ สำหรับท่านใดมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโปรเจกต์ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นลงใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอุ้มยอดรัก Channel ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารให้ทันทุกๆวันค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อน ขอลา เอฟ ซี แม่ๆพี่ๆไปก่อนละกันนะคะ คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะทุกคน